สวัสดีจ้ะแอนนา วันนี้มาแต่เช้าเชียว มีธุระอะไรหรือเปล่าจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณคาเรน พอดีหนูมีการบ้านที่จะต้องทำเรื่องการตรวจสภาพจิตค่ะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ วันนี้หนูเลยจะมาขอคำอธิบายจากคุณคาเรนค่ะ คุณคาเรนมีเวลาว่างให้หนูไหมคะ ได้เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการตรวจสภาพจิตกันนะจ๊ะ หรือที่เรียกว่า Mental Status Examination ก่อนอื่น แอนนาต้องทราบก่อนว่า หัวข้อในการตรวจสภาพจิตจะประกอบด้วยหัวข้อใหญ่ประมาณ แปด หัวข้อดังนี้
General appearance.
ลักษณะทั่วไป
Speech and stream of talk.
ลักษณะการพูดและกระแสการพูด
Mood and affect.
ด้านอารมณ์
Thought.
ความคิด
Perception.
การรับรู้
Cognitive function.
การรับรู้ตนเองและสิ่งแวดล้อม
Judgment.
การตัดสินใจ
Insight.
การหยั่งรู้ความเจ็บป่วยของตนเอง หัวข้อแรกลักษณะทั่วไป General Appearance ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ นิยมประเมินและบันทึกผล สาม ด้านใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง ลักษณะโดยทั่วไป
Appearance.
ได้แก่ ลักษณะท่าทางภายนอกโดยทั่วไปของผู้รับบริการ เช่น การมองสบตา ท่าทาง รูปร่าง ขนาดของร่างกาย การแต่งกาย ความสะอาด และความเหมาะสมของร่างกาย รวมถึงลักษณะเด่นหรือด้อยที่พบเห็นได้ชัดเจน เช่น แผลเป็นที่เห็นชัดเจน หรืออวัยวะที่พิการใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ต่อไปคือ ทางด้านพฤติกรรม
Behavior.
เราจะบันทึกการเคลื่อนไหวของผู้รับบริการว่าเป็นปกติหรือไม่ เช่น มีอาการกระตุกของหน้าหนังตาหรือท่าทางกระสับกระส่าย กระวนกระวาย การผุดลุกผุดนั่ง โดยควรบรรยายถึงเหตุการณ์หรือบริบทที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนั้นๆด้วย เช่น ถ้าผู้รับบริการมีอาการกระวนกระวาย ก็ควรจะบันทึกให้ชัดเจนว่าการกระวนกระวายนั้นเกิดขึ้นขณะพูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ เก่งมากๆค่ะแอนนา เราจะต้องบันทึกให้ชัดเจนว่าสาเหตุหรือเรื่องอะไรที่ทำให้มีอาการกระวนกระวาย กระสับกระส่าย หัวข้อต่อไปนะจ๊ะที่เราจะต้องตรวจในลักษณะทั่วไปคือ ท่าที
Attitude.
ท่าทีมักหมายถึงท่าทีของผู้รับบริการที่มีต่อพยาบาล เช่น ให้ความร่วมมือ เป็นมิตร หรือท่าทีหวาดระแวง ไม่ไว้วางใจคุกคาม ก้าวร้าว ระมัดระวังตัวมากเกินไป แอนนาขอยกตัวอย่างการบันทึกผลการตรวจในหัวข้อนี้นะคะ เช่น ผู้ป่วยหญิงไทยวัยรุ่น รูปร่างผอม ใส่เสื้อผ้าสะอาด มีกลิ่นสุราเล็กน้อย นั่งก้มหน้า จับมือ ขยับตัวบ่อยๆ มีท่าทีกระสับกระส่าย แต่ให้ความร่วมมือในการสนทนา เก่งมากจ้ะแอนนา หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการพูดและกระแสการพูด
Speech and stream of talk.
ลักษณะการพูดหรือ speech เป็นการสังเกตน้ำเสียง เช่น ดังหรือเบา จังหวะการพูด เช่น เร็วหรือช้า หรือพูดตะกุกตะกัก หรือพูดติดอ่าง หรือมีการหยุดพูด หรือน้ำเสียงราบเรียบ หรือที่เรียกว่าโมโนโทน นอกจากนี้ต้องสังเกตความผิดปกติของคำพูด เช่น ใช้คำพูดแปลกใหม่ที่ผู้ป่วยเข้าใจเพียงคนเดียว และถ้าพบว่ามีความเปลี่ยนแปลงของลักษณะการพูดหรือจังหวะการพูดในลักษณะที่พูดถึงเรื่องอะไร พยาบาลควรบันทึกไว้ด้วย เช่น พูดช้าลง พูดสึ่งสั่นเครือ เมื่อพูดถึงเรื่องของลูก เข้าใจแล้วค่ะ เช่น พูดเสียงดังขึ้นและพูดเร็วขึ้น เมื่อพูดถึงประเด็นที่ตนเองทะเลาะกับพี่สาว อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ถูกต้องแล้ว ต่อไปสิ่งที่จะต้องสังเกตในหัวข้อของการพูดและกระแสการพูดก็คือ หัวข้อกระแสการพูด Stream of Talk ซึ่งจะเป็นตัวสะท้อนถึงความผิดปกติของกระบวนการคิดของผู้รับบริการ นั่นหมายถึงความผิดปกติของกระบวนการคิด สามารถแสดงออกให้เราเห็นได้โดย ผ่านทางคำพูดของผู้รับบริการ ลักษณะกระแสการพูดที่พบได้บ่อย มีอะไรบ้างนะคะ
Coherent speech.
เป็นการพูดตอบต่อเนื่อง พูดในเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง และต่อเนื่องกัน
Incoherent speech.
พูดเรื่องหนึ่งแล้วข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน มักพบในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติด้านความคิด เช่น ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต
Relevant speech.
คือการที่ผู้รับบริการตอบตรงคำถามจ้ะ
Irrelevant speech.
ตอบเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ถาม มักพบในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติด้านความคิด เช่น ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต
Loosening of associations.
หมายถึงลักษณะของผู้ป่วยที่มีอาการพูดสับสน ไม่สามารถเข้าใจเรื่องราวได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ ต่อไปเป็นกระแสการพูดที่มีลักษณะพูดอ้อมค้อมวกวน แต่ยังพอเข้าใจเรื่องราวได้
Circumstantial speech.
ผู้ป่วยมักพูดโดยให้รายละเอียดข้อมูลเสริมมาก ใช้เวลานานกว่าจะให้ข้อมูลที่สำคัญ เปลี่ยนเรื่องพูดบ่อยมาก
Flight of ideas.
จำได้ค่ะ เป็นกระแสการพูดในเรื่องใดแล้วเปลี่ยนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง โดยแต่ละเรื่องยังสามารถฟังเข้าใจได้ มักพบร่วมกันกับการพูดมากขึ้น และเร็วขึ้น ใช่จ้ะ เรามักพบอาการนี้ได้บ่อยในผู้ป่วยโรคอารมณ์สองขั้ว ในช่วงที่เป็น manic episode เนื่องจากผู้ป่วยมักมีความคิดถึงเรื่องต่างๆ มากกว่าปกติ ผู้ป่วยพูดมาก หรือมีเรื่องราวจะพูดมากเกินไป จนไม่สามารถรั้งให้หยุดพูด หรือเปลี่ยนเรื่องกลับมาได้ ก็จะเรียกอาการนั้นว่า pressure of speech แล้วยังมีลักษณะกระแสการพูดที่พูดซ้ำตามคำพูดของผู้อื่น หรือพูดทวนคำที่ถูกถาม แบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ มีจ้ะ เราเรียกว่า echolalia
Echolalia.
ต่อไปเป็นด้านอารมณ์ ประกอบด้วยพื้นฐานอารมณ์และอารมณ์ปัจจุบัน
Mood.
เป็นพื้นฐานอารมณ์หมายถึงอารมณ์ที่เป็นอยู่ต่อเนื่อง เป็นอารมณ์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในระยะนั้น นั่นหมายถึงอารมณ์ในขณะที่ผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน ก่อนมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล อารมณ์ปัจจุบัน
Affect.
มักหมายถึงอารมณ์ณเวลานั้นขณะคุยกับแพทย์หรือพยาบาลใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ อารมณ์ที่ตรวจพบเช่น อารมณ์ปกติ
Euphoria.
แสดงอารมณ์น้อยกว่าปกติ
Restricted affect.
อารมณ์เฉยเมย
Blunted or flat affect.
อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายหรือที่เรียกว่า
Labile affect.
อารมณ์หงุดหงิดง่ายหรือที่เรียกว่า
Irritable affect.
นอกจากนี้ยังมีอารมณ์เศร้า อารมณ์กังวลใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ อารมณ์กังวลหรือที่เรียกว่า
Anxious affect.
นอกจากประเมินลักษณะอารมณ์ในปัจจุบันแล้ว พยาบาลจะต้องสังเกตด้วยว่า การแสดงออกทางอารมณ์ของผู้รับบริการนั้นเหมาะสม หรือไม่เหมาะสมกับเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่หรือไม่ เช่น เมื่อผู้รับบริการบอกว่ารู้สึกคิดถึงลูกมาก หน้าตาก็ควรจะมีลักษณะซึมเศร้า เสียใจใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ เราก็จะประเมินว่าการแสดงออกทางอารมณ์ของผู้รับบริการ สอดคล้องกับเนื้อหาที่สนทนา หรือที่เรียกว่า
Appropriate affect.
หัวข้อต่อไปความคิด